สวัสดีครับพบกับ KASEM108DIY งานช่างง่ายๆทำได้ด้วยตัวคุณเอง
ครับต่อมา ก็จะมาดูสวิตช์อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสวิตช์แบบ2ทาง หรือเรียกอย่างว่าสวิตช์บันไดนะครับ ลักษณะการต่อใช้งานสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ร่วมกัน2ตัวนะครับ สาเหตุที่เรียกสวิตช์บันไดก็เพราะว่าในกรณีที่ว่าเรามีบ้าน2ชั้นนะครับ เราจะต่อสวิตช์ตรงนี้ไว้ที่ชั้นล่าง1ตัว ไว้เปิดไฟสำหรับ ให้แสงสว่างตรงบันไดนะครับ เมื่อเราขึ้นบันไดชั้น2ไปแล้วเนี่ยต้องการจะปิดไฟ ตรงบันไดชั้นล่างนะครับ เราก็ขึ้นไปปิดสวิตช์ด้านบนได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสวิตช์ตัวนี้จะใช้คู่กันก็คือจะมีอยู่ด้านล่าง1ตัวนะครับ จะมีอยู่ด้านบน1ตัวเป็นทั้งหมด2ตัวนะครับ ลักษณะของ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตามรูปนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นจุด common นะครับ0เนี่ยคือจุด common จุดร่วมกัน แล้วก็3กับ1นะครับเป็นการเปิดปิดสวิตช์ไป ทางใดทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปดูโครงสร้างข้างในกันนะครับ นี่คือลักษณะโครงสร้าง ด้านในนะครับ ของสวิตช์2ทางนะครับที่เห็นลักษณะสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ผมจะมาปรับเพื่อให้ ทุกคนได้เข้าใจ ง่ายขึ้นนะครับว่าลักษณะภายในของ สวิตช์เนี่ยนะครับเป็นวงจรแบบไหนนะครับ จากที่ผมกลับ ในส่วนของ สัญลักษณ์เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็น เลข0นะครับแทนจุด common ตรงนี้ แล้วก็เลข1กับเลข3นะครับก็แทน2จุดตรงนี้นะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยด้านหลังของสวิตช์2ทางเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะสัญลักษณ์แบบนี้บอกให้นะครับ ในส่วนของ รูด้านบนที่สำหรับเสียบสายนะครับ ก็จะเป็นจุด0นั่นหมายความว่า2รูเนี้ยนะครับโครงสร้างภายในเนี่ยมีการเชื่อมต่อถึงกันนะครับ เป็นลักษณะตามรูปนี้นะครับ ในส่วนของ 1 กับ3เนี่ยก็เป็นลักษณะของหน้า contact ที่สวิตช์ตัวนี้จะกดเข้าไปนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบสถานะกันนะครับ สถานะมีอะไรบ้างก็มีในส่วนของ 0 ต่อกับ1นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 0 ต่อกับ 3 ในกรณีที่เรากดสวิตช์เปิดไฟไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาดูลักษณะวงจรการต่อใช้งานจริงกันนะครับ ครับเรามาดูการต่อวงจรของสวิตช์2ทางหรือสวิตช์บันไดกันนะครับ ลักษณะการทำงานในส่วนของ สวิตช์เนี่ยนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยสามารถที่จะเปิดและปิดได้ในตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาดูในส่วนของสวิตช์1ก่อนนะครับ จากไฟที่จ่ายมานะครับที่เป็นลายมานะครับ เมื่อสวิตช์1เนี่ยนะครับถูกกดนะครับ สถานะจากหน้า contact ต่อระหว่าง 0 กับ 1 นะครับ ไฟเนี่ยก็จะถูกไหลผ่านไปยังสวิตช์2แต่สวิตช์2เนี่ยหน้า contact ของเขานะครับไม่ได้ต่อมายัง ขา1นะครับ ดังนั้นเนี่ยไฟเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจ่ายไปเลี้ยงหลอดได้นะครับ เป็นผลให้หลอดไฟไม่ติดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนสถานะที่ 2 ถ้าในกรณีที่สวิตช์1นะครับ ต่อหน้าสัมผัสจาก 0 มา 3 นะครับแต่ว่าทางฝั่งของสวิตช์2เนี่ยนะครับไม่ได้ต่อหน้า contact จาก 0 ไป 3 เหมือนกันนะครับก็จะทำให้ไฟไม่ติดเหมือนกันทีนี้มาดูสถานะในส่วนของการที่จะทำให้เปิดปิดไฟได้นะครับก็คือในกรณีที่สวิตช์1นะครับถูกกดนะครับทำให้หน้า contact 0 กับ1เนี่ยต่อถึงกันจะทำให้จ่ายไฟไปที่หน้า contact 1ของสวิตช์2หลังจากนั้นนะครับสวิตช์2ก็มีการต่อหน้า contact จาก0นี้มาที่ 1 ก็ทำให้ไฟเนี่ยสามารถไหลผ่านสวิตช์2ไปได้ทำให้ไฟเนี่ยสามารถจ่ายไปเลี้ยงยังหลอดไฟทำให้หลอดไฟติดนะครับอันนี้คือลักษณะของการเปิดรูปแบบหนึ่งนะครับทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งในกรณีที่สวิตช์1นะครับต่ออยู่ระหว่าง contact 0 กับ 3 นะครับไฟก็จะไหลผ่านไปได้และ contact 3 กับ 0 ของสวิตช์2เนี่ยถูกต่อด้วยนะครับก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถไหลผ่านสวิตช์2ไปจ่ายไฟให้กับหลอดไฟทำให้หลอดไฟติดนะครับจะสังเกตได้ว่าสวิตช์ทั้ง2ตัวนะครับมีสถานะทั้ง2สถานะก็คือทั้งเปิดและปิดได้นะครับอย่างกรณีที่ว่าถ้าเกิดสวิตช์1เนี่ยนะครับถูกต่ออยู่บริเวณบ้านชั้น1นะครับเพื่อที่จะเปิดไฟตรงบันไดนะครับเมื่อมีการเปิดไฟที่สวิตช์1นะครับเมื่อเราขึ้นไปที่ชั้น2นะครับเราสามารถที่จะไปปิดไฟที่ชั้น2หรือว่าเปิดที่ชั้น2ก็ได้โดยการกดสวิตช์2ทางตรงนี้นะครับเพื่อให้ไฟเปิดปิดได้นะครับอันนี้คือลักษณะการต่อวงจรนะครับ ทีนี้มาดูการต่อวงจรใช้งานจริงนะครับสำหรับสวิตช์2ทางนะครับอันนี้คือตัวอย่างของสวิตช์2ทางที่เราใช้ก็จะมีใช้ทั้ง2ตัวก็คือ1กับ2นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาไฟเข้ามาจากเบรกเกอร์นะครับไฟที่เป็นลายเนี่ยก็จะถูกต่อมายังจุด0นะครับส่วนของสวิตช์1และสวิตช์2เนี่ยนะครับจะถูกจ้ำกันนะครับระหว่าง1กับ3โดยที่1ไปจ้ำกับ1นะครับและ3ไปจ้ำกับ3นะครับโดยที่ฝั่งของสวิตช์2เนี่ยนะครับในส่วนของจุด0นะครับจะถูกต่อไปยังหลอดไฟนะครับนี่คือลักษณะการต่อวงจรของสวิตช์2ทางนะครับที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์บันไดนะครับเราอาจจะไม่ใช้การเปิดปิดจากชั้น1ชั้น2ก็ได้เราอาจจะเปิดปิดจากด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านในบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับสวิตช์2ทางสามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ